เดือนสิงหาคมกันแล้วนะครับเราเริ่มที่ลัคนาราศีสิงห์เป็นราศีแรกครับ สวัสดีครับมาถึงเดือนสิงหาคมกันแล้วนะครับเราเริ่มที่ลัคนาราศีสิงห์เป็นราศีแรกครับไปกันเลยครับเดือนนี้ดาวถอยหลัง3ดวงครับดาวศุกร์ดาวพุธและดาวพฤหัสครับมาเริ่มด้านจิตใจกันก่อนครับเปิดหัวมาครับดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพวินาศและได้มหาจักรทำให้ช่วงนี้นะครับมองว่าด้านจิตใจนั้นจะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็เก็บกดหรือมีอะไรไม่บอกใครเรียกว่าดื้อเงียบในช่วงดังกล่าวครับประกอบกับฤกษ์ที่เข้าไปนั้นเสวยสมโนฤกษ์ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีสิงห์จะมีการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือสายมูไปไหว้พระขอให้ช่วยเหลือเรื่องต่างๆมากมายเลยครับหลังจากนั้นวันที่11 ดาวพุธโคจรถอยหลังพอดาวพุธโคจรถอยหลังเรื่องเงินเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆเริ่มมีปัญหาประกอบกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการติดต่อและดาวการงานถอยหลังตั้งแต่วันที่1สิงหาคมแล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วมีปัญหาค่อนข้างเยอะถือว่าเป็นคนที่มีปัญหามากที่สุดใน12ลัคนาราศีเลยก็ได้ครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่18นะครับสิงหาดาวอังคารครับย้ายราศีและดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาการย้ายมาของดาวอาทิตย์ข้อดีก็คือทำให้มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับและเจอกับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ทำให้เริ่มมองเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินเรื่องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงานแต่เจ้ากรรมครับเหมือนกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องจิตใจนั้นจะมีอุปสรรคไปเสียทุกเรื่องครับเพราะดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังและเล็งกับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ตามที่อาจารย์ว่าเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเงินหาได้ใช้หมดจะทำอะไรก็ดูช้าติดขัดมีปัญหาด้านเอกสารสัญญาประกอบกับสังคมรอบข้างเหมือนจะบูลลี่หรือไม่ยอมรับความสามารถเราด้วยนะครับและดาวศุกร์เองก็เสวยฤกษ์ไม่ดีทำให้ผลของงานก็ไม่ได้ตามเป้าเช่นเดียวกันครับและนะครับดาวอาทิตย์นั้นจะเสวยฤกษ์ไม่ดีไปจนถึงวันที่1กันยายนเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการตัดสินใจทำอะไรก็ควรจะรอในช่วง1กันยาให้ดาวพุธและดาวอาทิตย์นั้นเสวยฤกษ์ดีเสียก่อนนะครับส่วนดาวอาทิตย์ที่มาได้เกษตรนั้นจะมีข้อดีอยู่นิดนึงคือด้านกำลังใจจะดีกว่าช่วงที่ดาวอาทิตย์นั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศครับและนะครับในช่วงที่ 9 สิงหาคมดาวพฤหัสก็โคจรถอยหลังเช่นเดียวกันพอดาวพฤหัสโคจรถอยหลังต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคนลัคนาราศีสิงห์มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเพราะนั้นแนะนำให้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรใหญ่ๆอย่าลงทุนอย่าออกจากงานอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้ครับสวัสดีแฟนคลับโหราพญายักษ์ทุกท่านครับตอนนี้ทางโหราพญายักษ์ได้เปิดสมาชิก member แล้วนะครับใครที่มาเป็นสมาชิก member นั้นจะได้รับสิทธิ์ดวงรายสัปดาห์แล้วก็ดูดวงรายวันโดยแยกเป็นลัคนาราศีนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงคนละ129 บาทต่อเดือนแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับใครสนใจสามารถ add ไลน์ไปได้ที่นะครับ Line ID ยักษ์ FC นะครับ YAK ครับแล้วก็ FC นะครับ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับเพียงเดือนละ129 บาทใครที่นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับอยากจะดูดวงรายวันก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ อ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันบ้างนะครับปรากฏว่าดาวการเงินนั้นเป็นดาวพุธครับเปิดหัวมาวันที่สิงหาคมดาวพุธนะครับยังโคจรปกติอยู่แต่ดาวศุกร์นั้นโคจรถอยหลังแล้วและดาวศุกร์นะครับเป็นดาวคู่ธาตุเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้อาจารย์ว่าแม้ว่าจะไม่ดีในส่วนของดาวที่ถอยหลังแต่อย่างน้อยก็ยังมีรายได้เข้ามาบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเพราะดาวพุธนั้นเสวยมหัทโนฤกษ์นะครับและตัวดาวพุธเองก็ยังเป็นดาวลาภะเมื่อโคจรมาทับตัวแสดงว่าคนลัคนาราศีสิงห์ยังมีเรื่องได้เงินอยู่แต่ไอ้เรื่องได้เงินนั้นกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้นยากเย็นแสนเข็ญครับเพราะโดนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวอุปสรรคปัญหานั้นโคจรทำร้ายอยู่ครับหลังจากนั้นวันที่ 11 สิงหาคมครับดาวพุธเริ่มโคจรถอยหลังและพอโคจรถอยหลังมันทำให้เงินที่ว่าหายากแล้วหายากคูณ 2 คูณ 3 เข้าไปอีกเรียกว่ามีปัญหาทั้งอุปสรรคกว่าจะได้มาต้องไปเคลียร์เรื่องเอกสารสัญญาเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เก่งเรื่องเอกสารสัญญาจะต้องโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะพุธเป็นทั้งดาวการเงินแล้วก็ดาวเอกสารคำพูดและในช่วงนี้นะครับอย่าปากไวอย่าไปพูดอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออย่าไปแซวใคร อะไรยังนะให้คิดก่อนพูดเยอะๆนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงและพุธนั้นจะกลับมาเดินเป็นปกติต้องรอถึงวันที่ 1 กันยายนในช่วงวันที่ 18 ครับดาวอังคารย้ายราศีออกมาและดาวอาทิตย์ย้ายมาอย่างน้อยพุธที่โคจรถอยหลังก็ยังทับลัคนาและทับตนุลักษ์ในช่วงวันที่ 18 สิงหาคมทำให้นะครับการหาเงินหาทองนั้นแม้จะดูได้ยากแต่อย่างน้อยอาจารย์ว่ายังพอมีเข้ามาแต่อาจจะไม่พออาจจะเป็นหนี้เป็นสินหรือชักหน้าไม่ถึงหลังโทรไปยืมเงินเพื่อนอะไรลักษณะนั้นในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่ 27 สิงหาดาวศุกร์ย้ายกลับไปอยู่ในภพวินาศครับและวันที่ 29 สิงหาดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวลูกน้องบริวารรายได้เสริมนั้นก็โคจรถอยหลังทำให้ตัวรายได้เสริมที่เคยมานะครับช่วยรายได้หลักนั้นเกิดปัญหาอาจจะมีลูกน้องลาออกหรือรายได้เสริมที่เคยทำแล้วมีรายได้ดีกับไม่เข้าเป้าหรือล่าช้าอีกเช่นเดียวกันเท่ากับเดือนนี้ค่อนข้างหนักเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับสวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะครับจันทรคติกับอาจารย์ยักษ์นะครับจะเปิดสอนในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับมีค่าเรียนเดือนละ 2,000 บาทนะครับและเป็นหลักสูตรระยะสั้นครับ 6 เดือนจบ เดียวกันครับใครไม่ชอบเรียนออนไลน์อยากจะมาเรียนสดที่บ้านอาจารย์ยักษ์ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับก็จะมีเปิดสอนให้ในวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับรีบจองนะครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนสดที่บ้านนะครับส่วนเรียนออนไลน์นั้นนะครับสามารถดูกี่ครั้งก็ได้ดูกี่รอบก็ได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูที่ไหนก็ได้นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์ไปที่นะครับแอดมินยักษ์ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เราไปดูด้านสุขภาพกันบ้างด้านสุขภาพนั้นปรากฏว่าดาวไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะครับดาวมรณะเองเป็นดาวพฤหัสตอนนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในราศีเมษเพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องระวังเรื่องฟืนไฟความร้อนระเบิดหรือน้ำมันหรือน้ำร้อนๆเพราะดาวราหูนั้นโคจรติดพิษนาคนะครับไอการระวังเรื่องความร้อนระเบิดนั้นอาจจะต้องระวังตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมดาวราหูจะเริ่มได้วรโคตมะนวางเพราะนั้นเรื่องความร้อนฟืนไฟอะไรต่างๆก็เบาลงครับแต่ดาวอาทิตย์เองครับโคจรอยู่ในภพวินาศวินาศแปลว่าชิบหายเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์จะต้องระวังความซวยที่เกิดจากน้ำหรือระวังความซวยที่เกิดจากการเดินทางเพราะอยู่ใน ราศีกรกฎธาตุน้ำเพราะฉะนั้นอันไหนที่มีน้ำขังฝนตกหนักแนะนำแวะปั๊มได้แวะปั๊มขับรถโดยใช้ความระมัดระวังและการที่ดาวไปอยู่ในภพวินาศแบบนี้ไม่แนะนำให้ไปที่อาโคจรไม่แนะนำให้ขับรถเร็วจนเกินไปแล้วก็ให้ใช้ทางหลักไม่ให้ใช้ทางลัดหรือทางที่เขาบอกว่าให้ใช้ขณะที่หลีกเลี่ยงช่วงเทศกาลอาจารย์ไปแล้วนะครับทางแย่มากแนะนำให้ไปทางหลักไปไหนมาไหนจะได้มีคนช่วยเหลือและไม่นัดเดทกับใครที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเช่นไปเล่นแอปพลิเคชันไปเจอคนนี้นัดเจอกันในช่วงนี้อย่าได้เข้ามาในช่วงนี้เพราะว่าท่านอาจจะสูญเสียเงินเสียทรัพย์จนไปถึงเสียตัวหรือโดนทำร้ายได้ครับและในช่วงวันที่ 29 ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังแล้วนะครับทีนี้พอดาวพฤหัสโคจรถอยหลังและอยู่ในราศีเมษอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุจากฟืนไฟเหมือนเดิมแม้ว่าดาวราหูจะให้คุณและแต่ดาวพฤหัสนั้นโคจรให้โทษในช่วงดังกล่าวนะครับและให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการกินบุฟเฟ่หมูกระทะอย่ากินเยอะจนเกินไปอย่ากินอาหารรสจัดในช่วงนี้แล้วก็ระวังเรื่องของหมักของดองไปถึงเรื่องยาเสพติดด้วยเช่นวันนี้ไปปาร์ตี้นะครับจากเคยกินเบียร์ก็ให้กินน้ำเปล่าไปก่อนในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะลัคนาราศีสิงห์นั้นไม่ดีจริงๆไม่ดีจากใจเลยเพราะนั้นอยากให้ระมัดระวังช่วงนี้เยอะๆหน่อยครับเดือนนี้เป็นเดือนซวยของคนลัคนาราศีสิงห์ครับต่อมาครับเราก็มาดูในส่วนของด้านการงานกันบ้างดาวการงานนั้นในตอนนี้ดาวศุกร์นั้นเดินช้ามาตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วครับพอเดือนสิงหาปุ๊บดาวศุกร์โคจรถอยหลังเลยการถอยหลังของดาวศุกร์มันทำให้งานที่ทำนั้นเต็มไปด้วยความล่าช้ามีอุปสรรคอังคารที่เป็นคู่มิตรแต่โดนดาวเสาร์ที่ถอยหลังและเล็งทำร้ายทำให้งานมีปัญหามากๆเลยถ้าใครตกงานอยู่อยากเริ่มงานอาจารย์แนะนำให้เริ่มในช่วงวันที่1นะครับจนถึงวันที่11เป็นช่วงที่ดีที่สุดแต่ถ้านะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างช้าสุดนั้นดาวพุธนั้นจะอยู่ในมหัทโนฤกษ์จนถึงวันที่14 สิงหาคมเพราะฉะนั้น1ถึง14ยังพอได้แต่ช่วงที่ดีที่สุดคือ1จนถึง11สิงหาเพราะช่วงนั้นดาวพุธได้วรโคตมานวางพอต่อรองเรื่องการงานอะไรต่างๆแล้วนะครับอย่างน้อยรายได้เราจะดีแล้วก็ไม่เสียเปรียบมากจนเกินไปแต่งานในช่วงนี้รับประกันได้เลยครับท่านจะโดนเอาเปรียบไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเช่นเลิกงานช้ามีงานงอกต้องทำงานตำแหน่งอื่นเพิ่มหรือนะครับคุยแล้วไม่จบงานมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขมากกว่าเดิมเยอะอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนเช่นคุยกันบอกงานชิลๆไปถึงแล้วเลิกงาน 4 ทุ่มแล้วยังไม่ได้กลับบ้านอะไรลักษณะนั้นแล้วตัวดาวศุกร์เองครับด้วยความที่พอมันโคจรถอยหลังแล้วก็เต็มไปด้วยความล่าช้า มันก็จะมีการโดนบูลลี่ใส่ร้ายกลั่นแกล้งก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นวันที่ 18 ดาวอังคารย้ายราศีแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายราศีช่วงนี้ท่านจะคิดถึงเรื่องงานแต่จะวิตกกังวลเรื่องงานเรื่องเงินมากสุดๆเลยครับเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำนะครับใครที่ดูคลิปแล้วตกงานอยู่หรือเป็นฟรีแลนซ์หางานประจำได้ทำไปก่อนแต่ว่าถ้าหาไม่ทันแล้วนะครับเกาะงานที่ตัวเองทำให้ดีมากๆเลยและใครที่จะมีการผ่านโปรในช่วงเดือนสิงหาต้องขยันมากกว่าเดิมเป็นพิเศษประมาณ 2-3 เท่าเพราะมีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านโปรได้หลังจากนั้นดาวศุกร์ก็จะโคจรถอยหลังกลับไปที่ราศีกรกฎในช่วงวันที่ 27 สิงหาคมพอดาวศุกร์โคจรถอยหลังไปแบบนี้แล้วนะครับท่านก็จะมีเกณฑ์ตกงานไม่ผ่านโปรนะครับหรือจะต้องอะไรครับมีการย้ายสาขาเช่นท่านทำยอดดีได้มาอยู่สาขาใหญ่พอนะครับผลงานตัวเองไม่ดี drop ลงก็เลยต้องย้ายกลับไปอยู่สาขาเล็กเหมือนเดิมอะไรลักษณะนั้นแต่ถ้าใครมีการโดนชักชวนให้ไปทำงานต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศอาจารย์อยากให้รอก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปดาวศุกร์นั้นจะถอยหลังถึง 45 วันตั้งแต่วันที่ 1 สิงหากว่าจะกลับมาเดินต้องรอจนถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ครับใช้เงินอย่างประหยัดกินอยู่อย่างมัธยัสถ์นะครับแล้วก็อย่าไปให้ใครยืมตังค์หรืออย่าไปให้ใครนะครับมาทำร้ายเราได้ในช่วงนี้ครับและดาวศุกร์เองเดี๋ยวพอกลับมาเดินนะครับดาวพุธดาวอาทิตย์ก็จะไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในช่วงครึ่งปีหลังหรือในช่วงเดือนสิงหาคมครับและอย่าลืมติดตามครับเดี๋ยวช่วงกันยาอาจารย์ก็จะมาเมาส์มอยกับคนลัคนาราศีสิงห์ให้ต่อครับทีนี้ด้านการรับลูกน้องถ้าจะรับนะครับก็รับได้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 29 สิงหาคมเลยครับแต่จะให้ดีก็ไม่ควรเกินวันที่ 11 ให้ดาวพุธนั้นอยู่มหัทโนฤกษ์ดาวพฤหัสอยู่พนัดมหัทโนฤกษ์และไม่ได้โคจรถอยหลังจะดีที่สุดนะครับส่วนการขยายงานอาจารย์ยังไม่แนะนำส่วนด้านลูกค้าเน้นลดแลกแจกแถมแล้วก็เป็นลูกค้าทางไกลลูกค้าต่างชาติลูกค้าต่างประเทศจะดีเป็นพิเศษครับในช่วงครึ่งปีหลังนั้นดวงประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างที่1ครับจะเกิดภัยธรรมชาติครับที่ไหนแล้งจะแล้งจัดที่ไหนท่วมก็จะท่วมหนักครับและก็ยังเกิดไฟไหม้เกิดเพลิงไหม้ยังมีอยู่และต่อมาก็จะมีการตกงานกันมากขึ้นแล้วก็ ดูตามนี้จะเกิดค่านิยมผิดๆเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอะไรทุกอย่างจะไม่โทษตัวเองจะโทษรัฐบาลโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองเกิดค่านิยมผิดๆแล้วก็เด็กจบใหม่นะครับจะหางานได้น้อยคนก็เริ่มไปใช้เครื่องจักรมากขึ้นต่อมาในช่วงครึ่งปีหลังจะเกิดอาการเงินเฟ้อคือมีเงินแล้วซื้อของไม่ได้เยอะเหมือนที่ผ่านมาและจะมีม็อบเกิดขึ้นนะครับคือ 1มีม็อบเกี่ยวกับเรื่องการอดอยากเรื่องปากท้องเรื่องการตกงานต้องการให้รัฐบาลสนับสนุน 2นะครับรัฐบาลที่เข้ามาจะมีการตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเศรษฐกิจการธนาคารรวมไปถึงจะมีคนตกงานมากขึ้น 3จะมีอุบัติเหตุภัยธรรมชาติและโรคกลับมาในช่วงดังกล่าวด้วยในช่วงครึ่งปีนี้ต้องระวังมากๆเลยและนะครับในช่วงเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ SME จะเริ่มมีปัญหาคือจะไม่ชำระหนี้ตามกำหนดทำให้เกิดหนี้เน่า NPL มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับจ่ายการใช้จ่ายการลงทุนอะไรเนี่ยนะครับจะชะงักงันมากขึ้นอยากให้ทุกคนรัดเข็มขัดแล้วก็ใช้จ่ายอย่างเท่าที่ทำเป็นแต่อยากให้ใช้จ่ายนะครับอย่างน้อยก็เศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นและในช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังเป็นดาววินาศนะครับก็จะเกิดเรื่องนะครับไม่คาดคิดไม่คาดฝันในประเทศไทยด้วยอาจารย์ว่าบางทีอาจจะมีการใช้กำลังเกิดขึ้นต้องระวังนะครับอาจจะเป็นม็อบชนม็อบก็ได้ไม่ได้แบบว่าเกิดจากทหารนะครับมุมดาวที่อาจารย์ดูแล้วไม่น่าจะเกิดจากการใช้กำลังอาวุธของทหารอาจจะเกิดจาก 1 มือที่ 3 อย่างที่เขาว่าหรือต่างชาตินะครับแอบเข้ามาก่อสถานการณ์ในประเทศไทยหรือนะครับมีกลุ่มผู้นำความคิดนำนักศึกษานำนักเรียนนำเยาวชนนะครับออกมาแล้วเกิดมีการปะทะกันก็อยากให้ระวังด้วยแต่ดูแล้วนะครับปีนี้ม็อบมีแน่นอนครับแต่อาจจะไม่ได้ยืดเยื้ออาจจะมีการชุมนุมแล้วก็เลิกไปมีการชุมนุมแล้วก็เลิกไปไม่ได้อยู่ยาวอาจจะเป็นในลักษณะกองโจรคือมาทำเป็นสัญลักษณ์ลงโซเชียลเป็นกิจกรรมแล้วก็หายไปใครที่เป็นผู้ใหญ่ก็อย่าให้ม็อบมันชนกันละกันเพราะว่าดูตามนี้ถ้าเกิดม็อบชนกันอาจจะมีการใช้อาวุธหรือการใช้กำลังเกิดขึ้นแล้วก็จับมือใครดมไม่ได้นะครับดูแล้วคนที่จะมีอุบัติเหตุทางร่างกายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นทางนักเรียนนักศึกษาหรือวัยรุ่นมากกว่าอยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องปีนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอหิวาท้องเสียหรือนะครับโรคจากทางเดินอาหารเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 18 สิงหาจนถึงวันที่ 3 ตุลาครับแล้วก็อุบัติเหตุทางน้ำจะมีเข้ามาแบบหนักหน่วงในช่วงหลังจากวันที่ 15 พฤศจิกาจนถึง 27 ธันวาต้องระวังวิงวอนนะครับใครที่มีอำนาจหรือใครบริหารงานนะครับช่วยจัดการบริหารน้ำดีๆอย่าเอาใจไปทำเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ดูแลประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเศรษฐกิจไปก่อนเพราะว่าดูตามนี้น่าจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ hardcore มากๆเลยเพราะว่าดาวมฤตยูปลายปีก็จะมีการถอยหลังดาวพฤหัสเมื่อมีการถอยหลังแล้วกว่าจะเดินก็จะต้องรอจนถึงเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องสวดมนต์ทำบุญแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าไปฟังข้อมูลด้านใดด้านเดียวมากจนเกินไปแนะนำให้ฟังข้อมูล2ด้านแต่ช่วงนี้นะครับคนในประเทศไทยจะเหมือนเป็นสุดโต่งคือจะไม่ขาวก็ดำเลยนะครับไม่ได้มีกลางๆก็อยากให้ใช้สติวิเคราะห์แล้วก็อะไรที่มันดูผิดจากศีลธรรมแสดงว่ามันไม่ดีไม่ใช่เราเชื่อเขาเรานับถือเขาเราคลั่งไคล้เขาเราให้ความเคารพเขาแล้วเขาจะเป็นคนที่รู้ดีบางทีถ้าอะไรที่มันผิดศีลธรรมกับที่มันเป็นอยู่หรือทำนบธรรมเนียมของประเทศไทยแล้วมันก็คือเป็นเรื่องไม่ดีก็ฝากให้คนที่ดูคลิปช่วงนี้ช่วยเซฟหรือส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับด้านความรักกันนะครับด้านความรักดาวนั้นมีดาวราหูเป็นตัวหลักเพราะดาวราหูนั้นเป็นเจ้าเรือนของภพคนรักปรากฏว่าในช่วงวันที่1จนถึงวันที่15ดาวราหูโคจรติดพิษและดาวราหูก็นะครับเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอคนถูกใจในช่วงวันที่1จนถึงวันที่15บอกได้เลยครับจะเป็นความรักที่โดนเอาเปรียบเขาอาจจะไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงหนัง take care ทุกอย่างแต่อาจจะมีการเอาเปรียบเช่นขอมีอีกคนนึงหรือเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าช่วงนี้ถ้าโสดได้ก็โสดไปก่อนนะครับประกอบกับดาวต่างๆพอดาวราหูเสวยฤกษ์ดีและได้วรโคตมะนวางแต่ปรากฏว่าดาวศุกร์ดาวพุธก็โดนดาวเสาร์เล็งและเล็งมาจากภพคนรักด้วยเพราะฉะนั้นการคบกันในเดือนนี้ไม่ว่าจะมุมไหนต่อให้ดาวราหูดีอย่างไรอาจารย์ก็มองว่ามันจะเป็นการคบกันแบบโดนเอาเปรียบหรือเป็นการคบกันแบบมีมือที่3เช่นเขาบอกว่าโสดแต่จริงๆแล้วแฟนเขาไปอยู่ต่างจังหวัด2เดือนแล้วมาจีบเราอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ควรเลยแล้วก็นะครับยิ่งคบกันก็ยิ่งทำให้ท่านเครียดเพราะดาวประจำตัวก็อยู่ในภพวินาศครับหลังจากนั้นวันที่18อังคารย้ายราศีอาทิตย์ย้ายราศีนะครับช่วงนี้ทั้งศุกร์แล้วก็พุธโคจรถอยหลังเรียกว่าท่านไม่น่าจะโฟกัสเรื่องความรักน่าจะโฟกัสเรื่องการเงินมากกว่าเพราะว่าพุธก็โคจรถอยหลังศุกร์ก็โคจรถอยหลังนะครับแต่ดูตามนี้แล้วท่านก็จะมีเกณฑ์เจอรักดีๆอยู่นะเพราะหลังจากดังอังคารย้ายอังคารไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายแล้วนะครับก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นแต่ด้วยความที่ ดาวเสาร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนภพอลิอลิแปลว่าคนที่ไม่คู่ควรอลิแปลว่าปัญหาอุปสรรคพอดาวอลิซึ่งเป็นดาวไม่ดีเข้ามาอยู่ในภพคนรักและโคจรถอยหลังแน่นอนครับย่อมส่งผลให้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกคบคนหรือตัดสินใจจะรักใครสักคนหนึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้โสดไปได้โสดไปก่อนอย่าเพิ่งรับใครเข้ามาครับต่อมาเรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วช่วงวันที่ 18 สิงหาไปจนถึงวันที่ 18 กันยา 1 เดือนนะครับต้องระวังมีปัญหาเลิกลากันนะครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวตัวท่านเมื่อโดนดาวเสาร์ทำร้ายก็จะมีปัญหาการถามว่ามีปัญหาเรื่องอะไรนะครับมีปัญหา 1 ครับทะเลาะเบาะแว้งความคิดไม่ตรงกันครับ 2 คือปัญหาเรื่องมือที่3ครับ3ครับปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินเช่นนะครับไม่ว่าท่านหรือเขาเนี่ยอาจจะไปตรวจสอบเจอเรียกว่าความลับแตกแล้วกันว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีหนี้สินพลุงพลังต้องไปตามแก้ไขตามเช็ดให้มันมีปัญหาอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเคลียร์ตัวเองให้คลีนให้สะอาดนะครับเพราะว่าถ้าท่านมีแผลอยู่จะมีเกณฑ์ความลับเปิดเผยในช่วงเดือนนี้ครับเพราะนั้นคนที่มีแฟนแล้วอยากให้ระมัดระวังมากๆเลยนะครับส่วนถามว่าแฟนท่านช่วงนี้เป็นยังไงนะครับด้านสุขภาพก็ต้องระวังครับด้านการงานก็ไม่ค่อยดีครับด้านการเงินมีปัญหาหนักด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นนะครับเป็นแฟนกันก็ประคองกันนะครับอย่าไปนั่งจ้องจับผิดจนชวนทะเลาะเดี๋ยวจะมีปัญหาเลิกกันในอนาคตครับทั้งหมดก็เป็นคนลัคนาราศีสิงห์ครับฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ